สวัสดีครับ นักธุรกิจ POOLSTAR ทุกคนครับ ผมเต้กันพงศ์สกุลชัย ผมมีโอกาสได้ร่วมงานในหลายธุรกิจ ทั้งในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ ธุรกิจการท่องเที่ยว ธุรกิจ tech startup และที่คนทราบกันดีกับธุรกิจสื่ออย่างทีวีพูลเมื่อประมาณ เจ็ด ปีก่อนทีวีพูลมีการปรับตัวครั้งใหญ่กับการกระโดดข้ามจากโลกสื่อสิ่งพิมพ์เข้าสู่โลกของแพลตฟอร์มออนไลน์แบบเต็มตัว พูดได้ว่าเราเป็นบริษัทกลุ่มสื่อกลุ่มแรก ๆ ที่เริ่มที่จะเปลี่ยนเข้ามาในโลกของดิจิทัลทำให้วันนี้เรามีฐานผู้ติดตามกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนจาก สิบเอ็ด เพจทั้งหมดในเครือของเรา และทำให้เรายังเป็นที่รู้จักอยู่ในเทรนด์และมีผลกระทบต่อโลกวงการบันเทิงอย่างต่อเนื่อง ทีวีพูลจะสามารถเติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือนในยุคก่อนหน้านี้ ผมมองว่าไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยสภาพแวดล้อมของวงการสื่อในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องหา S-curve ใหม่ให้กับบริษัท เพราะเป้าหมายถัดไปของทีวีพูลคือการนำทีวีพูลเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ แน่นอนว่าเรื่อง volume การขายเป็นปัจจัยที่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่า volume การขายนั่นก็คือ growth หรือการเติบโต เราจึงมองหาธุรกิจที่มุ่งเน้นเรื่องการขยายและการเติบโต และเรายังสามารถใช้ธุรกิจเดิมคือทีวีพูลสื่อและ expertise เดิมๆของเราในการส่งเสริมธุรกิจนั้นได้ สุดท้ายเราจึงได้ให้กำเนิดธุรกิจใหม่ของเราภายใต้ชื่อว่า POOLSTAR
ต่อยอดความสำเร็จอีกครั้งกับธุรกิจ POOLSTAR นี่คือการต่อยอดความสำเร็จและผลักดันธุรกิจใหม่ให้กับสมาชิกและทุกๆท่านที่เป็นแรงและกำลังใจให้กับทีวีพูลนอกจากทีวีพูลจะมีสินค้าดีๆแล้ว ยังมีแผนการจ่ายผลตอบแทนที่ดีด้วย โดย POOLSTAR เรามีผลตอบแทนอยู่ทั้งหมด ห้า ช่องทาง การขายปลีกสินค้า InHerb ราคาขายปลีกอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบ บาท สำหรับราคาสมาชิกอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาท ได้คะแนน สองร้อย พี วี ทุกกล่องทุกสินค้ามีคะแนนทุกชิ้น สอง โบนัสยอดขายส่วนตัวหรือค่า Fast Start จะมีรายได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีคะแนน สามพันห้าร้อย พี วี ปกติเราคำนวณที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สำหรับโปรโมชั่นตอนนี้เราเพิ่มให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นเงินเท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ บาท สาม โบนัสจากการบริหารทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แผนในระบบนี้เราจะมีฝั่งซ้ายและฝั่งขวาในการบริหารทีม ฝั่งซ้ายคือ B มีคะแนนอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย พี วี และฝั่งขวาคือ C มีคะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย พี วี ให้คำนวณที่ฝั่งซ้าย เจ็ดพันห้าร้อย พี วี คูณ เท่ากับมีรายได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โดยที่ตัวเราทำหน้าที่คือลงไปสร้างลิขสิทธิ์ใหม่ๆหรือสร้างธุรกิจต่างๆให้เกิดการขยายมากขึ้น ให้เกิดยอดเกิดรายได้ โดยที่ตัวเราเป็น A เราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นั้น เราส่งต่อลิขสิทธิ์ต่างๆให้กับ B B ได้รับค่าบริหารทีม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อสัปดาห์ เราจะมีโอกาสได้ค่าลิขสิทธิ์ตรงนี้เพิ่มเติมอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากบริษัทอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาท สำหรับการคำนวณคะแนนและการจ่ายค่าคอมมิชชั่นของสมาชิก โดยจะคำนวณทุกวันเวลาเที่ยงคืน โดยเที่ยงวันจะมีรายละเอียดสามารถตรวจเช็คได้ว่ามีค่าคอมมิชชั่นในแต่ละวันเท่าไหร่ โดยที่คอมมิชชั่นจะจ่ายให้ทุกๆวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกนั่นเอง